สวัสดีครับ มาว่ากันต่อของโปรแกรมฟุตบอลคืนนี้รายการสำคัญจะเป็นถ้วยยูโรปาลีกครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ตัดสินว่าทีมไหนจะเข้ารอบ ตัดเชือกกันไปบ้างนะครับ ก็หยิบยกเกมของทีมที่ว่ากันว่าเป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้อย่างเชลซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของสลาเวียปรากนะครับก็เกมคู่นี้เตะตี 2ตรงพร้อมๆมาอีก 3 คู่นะครับเชลซีสถานการณ์จากเกมนัดแรกก็ถือว่าน่าพอใจระดับหนึ่งครับเป็นฝ่ายบุกไปชนะสลาเวียปรากมาได้ บุดบิด1-0 ก็ถือว่าเกมนั้นเป็นเกมที่ไม่ง่ายเหมือนกันแต่ก็อยู่ในสกอร์ที่น่าพอใจเพียงแต่ว่า 1-0 นั้นยังการันตีอะไรไม่ได้ครับเกมนัดนี้เชลซียังต้องเน้นต่อไปฟอร์มหลังของเชลซีความจริงแล้วดีมาพักใหญ่ครับก่อนที่จะไปสะดุดในเกมล่าสุดแต่ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าเป็นเกมที่หนักไปหน่อยเหมือนกันครับบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกมา 0-2 นั่นทำให้เชลซีหลุดอันดับ top 4 ลงมาอยู่อันดับ 5 ของพรีเมียร์ลีกด้วยแล้วก็โอกาสในการที่จะต้องดิ้นรนเพื่อกลับไปอยู่ใน top 4 กับโปรแกรมที่เหลือ 4 นัดสุดท้ายของเชลซีถือว่าค่อนข้างจะยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในยูโรปาลีกก็ถือว่าเป็นตั๋วใบสำคัญครับถ้าเกิดได้แชมป์รายการนี้ก็จะได้สิทธิ์ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกปีหน้าแบบไม่ต้องลุ้นติด4อันดับแรกของในพรีเมียร์ลีกก็จะได้สิทธิ์นั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเชลซียังตั้งใจเต็มที่กับโอกาสลุ้นแชมป์ในรายการนี้กับซารี่เหมือนเดิมครับ ทีมของซารี่โดยธรรมชาติแล้วการเล่นถ้วยยูโรปาลีกก็จะสลับชุด 2 ลงไปแบบครึ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นจะมีการ rotation เปลี่ยนผู้เล่นจากชุดตัวจริงในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลมาหมาดๆสักประมาณ 50% ครับประตูยังคงใช้เป็นเกปา อาริซาบาราก้าเหมือนเดิมครับส่วนแผงหลังเนี่ย ทางแบ็คขวากัปตันทีมเซซ่า อัสเปริโกตาลงต่อไปนะครับทางฝั่งแบ็คซ้ายจะเปลี่ยนจากเอเมอร์สันมาเป็นโอกาสของมาร์กอส อลองโซบ้างส่วนในคู่เซนเตอร์เนี่ยมีอันโตนิโอ รูดิเกอร์เจ็บจากเกมเจอลิเวอร์พูลไปเพราะฉะนั้นหมดสิทธิ์ลงแน่นอนนะครับในคู่ของการเล่นถ้วยยูโรปาลีกจะใช้คู่อันเดรส คริสเตนเซนกับทางแกรี่ เคฮิลในขณะที่มีดาวิดลุยส์เป็นตัวสอดแทรกด้วย ในแผงกลางก็จะพักจอร์จินโญ่ครับส่งมาเตโอ โควาซิชเล่นร่วมกับรอส บาร์คลีย์อีกหนึ่งตำแหน่งจะใช้เป็นอันโกโล กองเต้ลงสนามเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าเป็นนักเตะที่ไม่มีปัญหาเรื่องความฟิตแน่นอนส่วนเกมรุกนะครับจะใช้ชุดนี้ครับเปโดร โรดริเกสวิลเลียนแล้วก็อีกคนหนึ่งส่งหน้าเป้าโอลิเวีย ชิรูคาดว่าจะได้รับโอกาสลงตัวจริง ก่อนกอนซาโล อิกวาอินนะครับในขณะที่แม้นักสำรองก็มีพวกรอฟตัสชิกฮัสซันโอดอย รวมไปถึงเอแดงอาซาเป็นตัวทีเด็ดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมคืนนี้เชลซีก็ยังดูเหนือกว่าเยอะนะครับบวกกับสภาพของสลาเวียปรากเองเพิ่งผ่านศึกดับเบิลแมตช์ของลีกเช็กมาเสมอกับทางสปาร์ตาปรากมา 1-1 ก็ถือว่าเป็นเกมที่เจองานหนักมาพอๆกับเชลซีนะครับแล้วก็แถมเกมนี้บังคับให้สลาเวียปรากต้องบุกมาชนะให้ได้อย่างน้อย1ประตูด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนี้สถานการณ์น่าจะเข้าทางทีมใหญ่ทีมที่เขี้ยวกว่าประสบการณ์เหนือกว่าอย่างทางฝั่งเชลซีบวกกับเล่นในบ้านด้วยก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาพลิกล็อกอะไรครับเกมนี้เชลซีน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะสลาเวียปรากได้ขาดลอยสำหรับเกมในบ้านแล้วก็การันตีเข้าสู่ รอบ ตัดเชือกรอบรองชนะเลิศต่อไปในยูโรปาลีกเพื่อเข้าสู่เส้นทางลุ้นแชมป์ต่อไปครับเพราะฉะนั้นคิดว่าคืนนี้เชลซีจะไม่มีปัญหาอะไรในการเล่นกับสลาเวียปรากนะครับผมก็นี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ในยูโรปาลีกที่นำมาฝากกันคืนนี้ครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ